คำเตือน โปรดระวังสินค้าเลียนแบบหรือสินค้าก๊อปปี้ที่อาจวางขายในราคาถูกตามท้องตลาดทั่วไป สำหรับคุณภาพสินค้าที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นสินค้าจากทางร้าน PPAPPLESHop เท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ PPAPPLESHop สำหรับวันนี้เราจะมาพบกับแบตเตอรี่สำรองรุ่น หมื่นสามพัน มิลลิแอมป์ yoobao โมเดลรุ่น P13 เป็นแบตเตอรี่สำรองที่เน้นเรื่องความปลอดภัย รับประกันของแท้ แบตไม่ระเบิดคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับ อย่างแรกก็คือแบตเตอรี่สำรองขนาด หมื่นสามพัน มิลลิแอมป์ของ yoobao คู่มือภาษาอังกฤษ ใบรายละเอียดรับประกันจากทางร้าน PPAPPLESHop สายชาร์จไมโคร ยู เอส บี หนึ่งเส้นจากทาง yoobao สำหรับลูกค้าของทางร้าน PPAPPLESHop จะได้รับถุงผ้าฟรีหนึ่งใบทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวัสดุภายนอกจะทำจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง ทนความร้อน และป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี เซลล์แบตเตอรี่ภายในเป็นแบบคุณภาพสูงลิเธียมโพลิเมอร์ จ่ายไฟนิ่ง มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ บริเวณด้านบนจะมีปุ่ม power สำหรับเช็คสถานะไฟและจ่ายไฟ สำหรับพอร์ต Input จะเป็นพอร์ตแบบพิเศษนะครับ เป็น Dual Input สามารถเสียบสาย Lightning Port หรือ แปด Pin Port ของ iOS ได้ สำหรับจ่ายไฟเข้าตัว powerbank ไม่ต้องพกสาย สอง เส้นนะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษมากสำหรับ P13 สำหรับพอร์ตด้านล่างเป็นพอร์ต Input สำหรับ Micro ยู เอส บี ให้เลือกเอาพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งนะครับ พกสายเพียงเส้นเดียวสะดวกมากครับสำหรับรุ่นนี้ พอร์ต Output ยู เอส บี จ่ายไฟ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ รวดเร็วมากนะครับ เป็นพอร์ตแบบ Fast Charger นั่นเอง รับกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iOS iPad iPhone iPhone หก เอส iPad ต่างๆ และตระกูล Android ได้ทั้งหมดนะครับ ในท้องตลาดตอนนี้ เรามาดูถึงขนาดกันบ้างครับ สำหรับความหนาของตัว powerbank กันก่อนครับ มีความหนาเพียง หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรเท่านั้น และในส่วนของความยาวนะครับ มีขนาดเพียง สิบสอง เซนติเมตรเท่านั้น นับว่าเป็นแบตเตอรี่ขนาด หมื่นสามพัน มิลลิแอมป์ที่เหมาะต่อการพกพา และมีน้ำหนักเพียง สองร้อยสี่สิบสอง กรัมเท่านั้น และเซลล์แบตเตอรี่ภายในนั้นก็ยังเป็นลิเธียมโพลิเมอร์อีกด้วย มีการคายประจุที่ต่ำและความร้อนต่ำ สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เน้นถึงเรื่องความปลอดภัยสูง เรามาดูผลการเปรียบเทียบขนาดกับมือถือรุ่นต่างๆกันครับ เริ่มต้นด้วย iPhone ห้า เอส ตามมาด้วย iPhone หก และ iPhone หก Plus ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ yoobao P สิบสาม นี้สามารถใช้งานได้กับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตทุกรุ่นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น iOS เท่านั้น เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบขนาดกับแบตเตอรี่สำรองรุ่นยอดนิยมสำหรับยุคนี้ eLoop E สิบสาม นั่นเอง เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ yoobao หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิแอมป์รุ่น P สิบสาม ที่เป็นของแท้จัดจำหน่ายโดย PPAPPLESHOP สามารถนำ serial และโค้ดต่างๆ ไปเช็คกับเว็บต้นฉบับได้เลย พร้อมบริการหลังการขายระบบเคลมสินค้าออนไลน์สำหรับลูกค้าเราเท่านั้น สามารถสั่งซื้อและดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี PPAPPLESHOP ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ